ใครคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ โอ้เขาคิดถึงคุณเหลือเกินนะคะ คิดถึงมาก อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเหน็ดเขาเหนื่อยนะคะ เขาอยากพักเขาอยากวาง หรือแม้กระทั่งความคิดถึงคุณนะคะ เขาแบบคิดถึงหนักมาก วาง อยากวาง อยากไม่คิดถึง แต่มัน ไม่คิดถึงไม่ได้เลย โอ้โห เขากำลังคิดถึงเรื่องคุณหนักมาก ไม่รู้ว่าคุณมีเรื่องอะไรกันไหม หรือว่าแค่ความห่างไกลเฉยๆ หรือว่ามีเรื่องที่เข้าใจผิดกันไหมคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับตัวปรับใจ ปรับความรู้สึกกันไหม เขาคิดเรื่องคุณหนักมากๆ สี่ถ้วย ไม่ว่าเรื่องอะไรเข้ามา ตอนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรเลย เขารอข่าวจากคุณ เขารอการพูดคุยการติดต่อจากคุณอย่างเดียวเลยนะคะ เอาจริงๆคือไม่เป็นอันทำงานเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ ดูจากสภาพหน้าไพ่แล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงนะคะ เขาคิดถึงคุณ ถ้าคุณมีเรื่องมีปัญหาเข้าใจผิดกัน เขารอคอยการปรับตัว การปรับใจ การเคลียร์ความเข้าใจนะคะ เขาแบกความรู้สึกความรักความคิดถึงของคุณอย่างหนักอึ้งอยู่ในใจเลย และยิ่งถ้าใครมีเรื่องราวหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ เขายิ่งแบบคูณ2ไปเลยนะคะ คิดกังวลเรื่องคุณมากๆ อยากคุยอยากเจออยากได้ข่าวจากคุณมากๆ ขออีกหนึ่งใบปิดจบนะคะ โอ้เขาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาขอพรด้วยนะคะ ขอให้คุณคิดถึงเขา เหมือนกับเขาคิดถึงคุณ ขอให้คุณกับเขาได้กลับมาพบ ได้กลับมาคุย ได้กลับมาพูดคุย ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน โอ้ตอนนี้เขาแบบ คิดถึงคุณหนักมาก อยากพูดคุยหนักมาก ถ้ามีใคร ห่างหายกันไปหรือไม่พูดคุยหรือเงียบกันไป จะบอกว่าเขาขอพร เขาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้คุณ กลับมาหาเขา ขอให้คุณกับเขาได้พบเจอกันอีก แล้วก็ในช่วงนี้ถึงแม้เขาจะมีความคิดมาก ความกังวลคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะคะ แต่เขาก็พยายามทำจิตใจให้ตัวเองเนี่ยมีความสงบ มีความนิ่ง มีสตินะคะ อันนี้อาจจะเป็นช่วงแรกๆของคุณก็ได้ที่ มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ต้อง ปรับความเข้าใจกันนะคะ อาจจะเป็นช่วงแรก หรือถ้าหากใครไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันนะคะ เขาคิดถึงคุณหนักมาก เขาอาจจะต้องไปทำงานไกลคุณ แล้วเขาอยากพบเจอคุณมากๆ คิดถึงมากๆ ฉะนั้นเหมือนเขาฟุ้งซ่าน เหมือนเขาทะเลาะกับตัวเอง ใจหนึ่งก็แบบโอ้โหหยุดคิดถึงไม่ได้เลย หยุดคิดเรื่องคุณไม่ได้เลย แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ พยายามที่กลับสู่ความสงบในตัวเองนะคะ อย่างเช่นทำบุญมากขึ้น สวดมนต์ทำสมาธิ หรือแม้แต่ความสงบอื่นๆที่เขาทำได้นะคะ เขาจะเข้าสู่ความสงบของตัวของเขาเอง และเขาภาวนาให้คุณกับเขาได้กลับมาพบ ได้กลับมาพูดคุย ได้กลับมาเจรจานะคะ ปรับความเข้าใจกัน และเขาก็ขอให้มันสำเร็จด้วยนะคะ เขาฝากบอกคุณนะคะว่า อย่าใจร้ายกับเขานักเลยนะคะ เขารักคุณจริงๆ เขาอยากพบเจอคุณมากๆเลยนะคะ และเขาจะทำทุกอย่าง ถ้าเขาทำสิ่งไหนผิดพลาดไป เขาจะกลับมาแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะ The Hierophant ก็คือความถูกต้อง การถูกทำนองครองธรรมนะคะ เขาจะทำให้มันดีที่สุด ให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็ขอให้คุณรับการสื่อสารจากคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ